สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดต่อภาพโดยใช้แอป CapCut ตัวนี้นะคะ เปิดเข้าไป ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ กดบวก ค่ะ แล้วได้วิดีโอที่เราต้องการ 1 วิดีโอนะคะ กดเพิ่มด้านล่างนะคะ นี้นะคะ ก็จะได้ 1 วิดีโอตามนี้นะคะ วิดีโอที่เราได้จะมีเสียงของวิดีโอนะคะ เรากดปิดเสียงด้านนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เสียงของเราในการอัดค่ะ เราจะไปอัดเสียงวิดีโอกันนะคะ ให้ไปที่ตัวระบบเสียงที่เป็นตัวโน้ตนะคะ กด1ครั้ง จากนั้นไปที่บันทึก กด1ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเรากดที่ตุ่มสีฟ้านะคะ กด1ครั้ง 3 2 1 คาดหวังให้น้อย อยู่กับปัจจุบันให้มาก อย่าไปกังวลกับอนาคต มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ยอมรับความจริง ยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง เข้าใจในทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แล้วเราจะไม่เสียใจ ไม่ผิดหวัง ไม่เป็นทุกข์กับอะไรทั้งนั้น ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ค่ะ เมื่อเราอัดแล้วนะคะ เราก็มาฟังเสียงว่าชัดเจนไหมนะคะ ลองฟังดูนะคะ
คาดหวังให้น้อย อยู่กับปัจจุบันให้มาก อย่าไปกังวลกับอนาคต มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ยอมรับความจริง ยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง เข้าใจในทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แล้วเราจะไม่เสียใจ ไม่ผิดหวัง ไม่เป็นทุกข์กับอะไรทั้งนั้น ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
จากนั้นนะคะ ถ้าโอเคแล้วนะคะ เราก็หยุดนะคะ แล้วเราก็เห็นเครื่องหมายถูกตรงนี้ไหมคะ กดถูก1ครั้งค่ะ จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้เสียงของวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปทำซับไตเติลกันนะคะ ไปที่ตัว T นะคะ ตัว T กด1ครั้ง จากนั้นกดไปที่ซับไตเติลนะคะ เริ่ม สังเกตนะคะ เราได้ซับไตเติลแล้วนะคะ ในแถบสีเหลืองนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่สไตล์นะคะ ค่ะเมื่อเรามาที่สไตล์นะคะก็จะมีฟอนต์มีสไตล์นะคะฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ตัวเลือกนะคะตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะกดที่สไตล์ก็จะเป็นลักษณะของตัวอักษรต่างๆที่เป็นแถบสีนะคะ Effect ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกเราชอบ ตัวอักษรแบบไหนนะคะประมาณนี้ Bubble เนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของแทรกเข้าไป ของคำพูดตอนท้ายๆได้จะเหมาะมากนะคะ Application นะคะก็จะเป็นตัวที่เราทำซับไตเติลแล้วมันวิ่งนะคะตัวที่ครูวันใช้หลักๆจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวที่2ก็กดไปนะคะจะใช้ตัวนี้นะคะส่วนตัวข้างล่างเห็นไหมคะอันนี้คือตัวที่กำหนดการเข้าออกของ ซับไตเติลนะคะ เราไปที่สุดเลยของครูวันจะใช้ที่สุดเลยเพราะว่ามันจะ
คาดหวังให้น้อย อยู่กับปัจจุบันให้มาก
ค่อยๆไป เห็นไหมคะ
อย่าไปกังวลกับอนาคต
ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สไตล์ในเมื่อมันเป็นสีขาวมันเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะควรก็จะใช้สีเหลือง นะคะสีเหลือง ทดสอบดูได้ค่ะ
คาดหวังให้น้อย
เห็นไหมคะมันจะมีสีเหลืองขึ้นมา
อยู่กับปัจจุบันให้มาก
นะคะ
อย่าไปกังวลกับอนาคต
แล้วติ๊กถูกนะคะ ก็จะได้ตรงนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟัง ค่ะเมื่อซับไตเติลเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาตรวจทานความเรียบร้อยเนื่องจากตัวอักษรบางตัวนะคะหรือคำที่เราพูดมันอาจจะขาดเราก็ต้องมาเช็คความถูกต้องกันนะคะ กด
คาดหวังให้น้อย
นะคะ
อยู่กับปัจจุบันให้มาก
ค่ะ
อย่าไปกังวลกับอนาคต
โอเคนี่นะคะสังเกตนะคะว่าบรรทัดมันจะติดกันเกินไปนะคะเราก็จะมาจัดรูปแบบของตัวอักษรกันนะคะ เรากดตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็มากดด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่คำพวกนี้มันจะอยู่ ใน ตรงที่เราสามารถแก้ไขได้นะคะเราจะมาแก้ไขกันนะคะ ก็ เป็น enter เอานะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะแล้วถ้าเราดูว่ามันสูงไปไหมเตี้ยไปไหมหรือยังไง สังเกตนะคะแถบสีฟ้าที่มีเป็นเส้นๆมาอย่างเงี้ยก็คือขอบของเขานะคะเราจะให้มันอยู่ในขอบนะคะ เราสามารถขยายได้ แบบนี้นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถขึ้นบนได้สุดเลยนะคะหรือ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ควรทำได้ทั้งสองแบบนะคะทำได้ มันขึ้นอยู่กับภาพวิดีโอของเราว่าเราจะ ทำให้ซับไตเติลของเราอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ซับไตเติลเรียบร้อยแล้วจัดเรียงแล้วใช่ไหมคะ จะสังเกตว่าวิดีโอของเรามีความยาวเกินใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามาที่ขีดตรงนี้นะคะ แล้วไปที่แบ่งฉากกดหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราไปค่ะ จากนั้นนะคะไปที่บวก เราสามารถเพิ่มรูปเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลือกหนึ่งรูปนะคะ แล้วกดเพิ่ม รูปของเรา เมื่อเราได้รูปแล้วนะคะ เราจะเอาตัวอักษรเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ กดที่ A บวกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำใส่เข้าไป ปกติควรจะใช้ข้อความสำหรับค่ะเมื่อได้ข้อความแล้วนะคะ ควรก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันนะคะ Animation ตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ และวางให้มันไม่จุดทับ CapCut นะคะค่ะ ไปที่ A บวกนะคะ เพื่อเพิ่มข้อความอีกหนึ่งข้อความ ข้อความสุดท้ายของควรจะเป็นคำว่า thank you นะคะ แล้วติ๊กถูก จากนั้นก็จะได้คำว่า thank you มา เมื่อพิมพ์คำว่า thank you เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ style นะคะ เราต้องการ bubble นะคะ เพื่อให้มีสีสันมากยิ่งขึ้น ใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเราได้ซับไตเติลแล้วนะคะ เราจะต้องมีเสียงดนตรีประกอบด้วย ให้ไปที่ระบบเสียงกดหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ กดที่เสียง ปกติแล้วควรจะใช้ตัวเสียงที่เป็นเสียงดนตรีนะคะ มีชื่อว่า Epic นะคะ Epic คำนี้นะคะ เราก็เสิร์ชเข้าไปนะคะ ฟังเสียงนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็กดถัดไป ที่ควรเลือก Epic ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างมีพลังในการทำพวกคอนเทนต์พวกนี้จะมีพลังมาก โอเค ควรชอบเสียงดนตรีนี้นะคะ ควรก็จะกดบวกตรงนี้นะคะ เสียงดนตรีก็จะมาแล้วตรงนี้นะคะ เนื่องจากเสียงดนตรีเนี่ยมันจะมีความดังค่อนข้างมากนะคะ เราต้องมาจัดการที่ระบบเสียงตรงนี้ เรามากดตรงนี้นะคะ ปกติควรจะใช้อยู่ประมาณ 50 นะคะ 50 ไม่เกินนี้นะคะ 50 49
คาดหวังให้น้อย
นะคะ
อยู่กับปัจจุบันให้มาก อย่าไปกังวลกับอนาคต
มันจะมีทั้งเสียง
มีความสุขกับสิ่งเล็กๆยอมรับความจริง
แล้วก็ซับไตเติลมาพร้อมๆกันเลยสังเกตเห็นไหมคะ
ยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง
มันจะทำให้วิดีโอของเรา
เข้าใจ ในทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น
มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น คนที่มาฟังก็จะเข้าใจ
เข้าใจว่า
แล้วก็
มันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป
รับรู้ในการ สื่อของเรา
แล้วเราจะ
ที่เราสื่อออกไปให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ไม่เสียใจ ไม่ผิดหวัง
นะคะ
ไม่เป็นทุกข์ กับอะไรทั้งนั้น
มันจะมีทั้งภาพ
ดีขึ้นไปด้วยกัน
ทั้งวิดีโอ แล้วก็
Umpawan
สิ่งที่เป็นตัวเราสอดแทรกเข้าไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
นะคะ ถ้าเราโอเคกับเสียงนี้เรากดถูกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีภาพเรานะคะ แล้วก็จะมี สินค้าที่เราจะขายนะคะ และจากนั้นเราก็ thank you ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำปกของวิดีโอนี้กันนะคะ สังเกตตรงนิ้วโป้งครูวันนะคะ ตรงนี้จะคำว่าปกกดเป็นครั้ง จากนั้นเขาจะให้เพิ่มข้อความนะคะ กดไปที่ตัว T ของครูวันก็คือควรจะใช้คำว่ากฎธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ แล้วไปที่สไตล์นะคะ ใช้สีเหลืองก็ได้นะคะ หรือจะไปที่ Effect หรือ Bubble ก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบนะคะ มีสีสันนะคะ ตัวควรจะใช้ตัวนี้นะคะ เราสามารถ ย่อขยายได้ หรือว่าให้ทำให้มันใหญ่ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่ามันจะต้องไม่ตกเฟรมนะคะ เห็นสังเกตแถบสีฟ้าไหมคะ ที่กรอบที่เขาให้มานะคะ ประมาณนี้นะคะ เราขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็กด ติ๊กถูกนะคะ เพื่อยืนยัน นะคะ แล้วก็บันทึก ข้างบนจะเป็นการบันทึกนะคะ ก็คือจะได้หน้าปกแล้ว เมื่อวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ปกเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าสู่การนำออกนะคะ เห็นสังเกตลูกศรข้างบนไหมคะ กด1ครั้งค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราต้องรอจนกว่า กำลังส่งออกเนี่ยจนถึง 100% นะคะ เพื่อให้วิดีโอนั้นสมบูรณ์ นะคะ เราต้องรอ สักครู่หนึ่งนะคะ มันกำลังวิ่งอยู่นะคะ เพื่อประมวลวิดีโอ ภาพเสียงของเราให้ชัดเจนนะคะ มันจะกลายเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อถึง 100% แล้วนะคะ มันจะมีการนำออกไปบนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นมาให้นะคะ นี่แบบนี้จะไป TikTok หรือจะไป Instagram WhatsApp นะคะ Facebook หรืออื่นๆ อื่นๆก็จะมีทั้ง Reel มากมายนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกนะคะ แต่ตอนนี้ควรยังไม่ได้นำออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ควรก็จะกดแค่เสร็จสิ้นอย่างเดียว วิดีโอตัวนี้ก็จะมาหาเราแล้วตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิดีโอเพื่อจะไปแชร์ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ